การมาไทเปของประธานสภาคือนางแนนซี่เพโลซีครั้งนี้ ถือว่าเป็นการกระทำที่ละเมิดอำนาจอธิปไตยของประเทศจีน การมาไทเป ของประธานสภา ของประเทศสหรัฐอเมริกาคือนางแนนซี่เพโลซีครั้งนี้ นะ ถือว่าเป็นการกระทำที่ละเมิดอำนาจอธิปไตย ของประเทศจีน นะเป็นการแทรกแซงกิจการภายใน นะอย่างชัดเจน ของประเทศจีน นะเพราะถือว่า เป็นการกระทำที่ ละเมิดนะ ต่อกฎบัตรนะขององค์การสหประชาชาติ นะเหยียบย่ำกฎหมายระหว่างประเทศ